ใต้เท้า
อะไรเนี่ย
ใต้เท้า
ตายแล้วเหรอ
ดูสิ ตายกันนะ อยู่ๆเขาตายได้ไง ใต้เท้าอี้ไม่อยากเชื่อเลย นายเรือกู้ ท่านคิดอะไรอยู่งั้น
จุดน่าสงสัยเต็มไปหมดจริง
ๆนั่นสิ หวังลี่เต๋อ เป็นคนจัดการลักลอบค้าทองคำ เขาเป็นนายหน้า ยังต้องการผู้ขายและผู้ซื้อสองฝ่ายนี้
ผู้ซื้อคือชาวไปจี้แน่นอน แต่พวกดาบหม้อเตานั้นจะอธิบายยังไง
ตานหลัวกับซินหลัว ทำสงครามกับไปจี้นานต่อเนื่องหลายปี แคว้นใกล้จะล่มสลายแล้วกลับมัง
ท่านหมายความว่า ชาวไปจี้ใช้ทองคำลักลอบค้าอาวุธของราชวงศ์ถังเหรอ
แล้วเหตุใดจะไม่ได้เหรอ
หมอกสลายไปแล้วออกมากันเถอะทุกคนออกมาทำงานได้แล้ว
ฮะ ฮะมีอะไรอ่ะฮะ เฮ้ย
ผู้ดูแลอี
เอ้าใต้เท้าอี
อะไรเนี่ย
ใต้เท้า
ตายแล้วเหรอ
ดูสิ
ตายกันนะ อยู่ๆเขาตายได้ไง ใต้เท้าอี้ไม่อยากเชื่อเลยยังไงเนี่ย ใต้เท้าอี้ ทำอ่ะเป็นไปได้ยังไง
นายท่าน นายท่าน
เปิดประตู ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปข้าไม่นอนคนเดียวแล้วข้าจะนอนที่นี่ไปข่ายเจ้านอนข้างข้าตรงนั้นพวกเจ้าสองคนนอนข้างนอก
ครับ
ขอแค่ข้าออกไปก็ตามข้าอย่าให้ห่างแม้แต่ก้าวเดียวไอ้หน้าไหนกล้าแอบลอบทำร้ายข้า พอมันโผล่หัวมาพวกเจ้าก็ลงมือสังหารมันซะ
ฆ่าตัวตายหรือว่าถูกคนฆ่าตายกันแน่
เรียนท่านราชทูตกำลังตรวจสอบขอรับ
ทุกอย่างยังไม่สามารถสรุปได้ มัวทำอะไรกันอยู่ล่ะ เจ้าสองคนคนหนึ่งเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่กรมอาญาอีกคนหนึ่งเป็นนายอำเภอที่ฮองเฮาส่งมา
ราชทูตใจเย็นก่อน หากมีฆาตกรจริง ต้องใช้ประโยชน์จากหมอกหนาแน่ และคนผู้นี้จะต้องรู้จักกับผู้ดูแลอี้ มิเช่นนั้น เขาไม่มีทางไม่ขัดขืน
นายเรือ กู้เมิ่งปิน
ตอนที่หมอกลง บนดาดฟ้ามีลูกเรืออยู่ นายเรือกู้กับผู้ติดตามของเขาไปคายก็อยู่บนดาดฟ้าไม่ได้พบกับผู้ดูแลอี้เลย
ที่น่าแปลกคือ ข้าเพิ่งตรวจสอบพบว่าสิบวันก่อนผู้ดูแลอี้เคยออกเรือตอนกลางคืนเขาก็มาตายซะแล้ว
น่าเสียดาย ตอนนี้ตรวจสอบไม่ได้แล้ว ทำได้แค่รอให้พวกเรากลับไปเผิงไหลแล้วตรวจสอบอย่างละเอียด
ตี้หมิงฟู เจ้าไม่คิดว่าคนที่ออกทะเลมากับข้าคราวนี้มันมากเกินไปหน่อยเหรอ
ราชทูตหมายความว่า
ต่างก็ร้องตะโกนว่าจะมารับใช้ข้าผู้ดูแลอี้นายเรือกู้แล้วก็นางขับร้องสองคนนั่นด้วย
นางขับร้องสองคนนั้นท่านเป็นคนเลือกให้มาด้วยไม่ใช่เหรอ
นั่นเป็นเพราะว่าข้าไปที่เผิงไหลครั้งแรก ยังฟังไม่จบเพลงก็ถูกตีหมิงฟูเจ้าขัดจังหวะเข้า ทำให้ข้ายังฟังไม่พอแต่ว่า พอขึ้นเรือมาแล้วข้าพบว่านางขับร้องไปจี้นี้ต่างก็ไม่ได้พูดความจริงเลยสักนิด ข้าคิดว่า บนเรือลำนี้ ต่างก็ไม่มีใครพูดความจริงกันเลย